เงี้ยวเงี้ยว
มัน มันวิ่งหวดเลย
โดนแบบหว่านกระสุนใส่สามคนพร้อมกัน ตื้อตื้อตื้อ มาได้อีกตาหนึ่ง5 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่ม 17 นาทีละ
Welcome to พับจี Mobile.
แล้วก็ มาน้ำมาช้าละรอแป๊บ
อัด ออกมากัน
ฮะ น้ำหายน้ำหาย
แล้ว
อันนี้สุดท้ายหรืออีกตาหนึ่ง
เมื่อกี้
นะ
สุดท้ายแล้ว
เบอร์หนึ่งเมื่อกี้ยิง วิ่งชาเพื่อนนะ
ไอ้น้ำจะอัดคลิปเพื่อพี่กินไก่ ตาสุดท้าย <laughs> น้ำอัดแล้วนะหนึ่งสองสาม
มาวะ โอ้ยยังไง ไหนๆก็อ่านแล้วตอนนี้ไงกินไก่แล้วดูทรง
จะดูว่า
ส่งอะไร
อยู่ได้กี่นาที
เออ
ส่งอะไร
มาแล้ว
พี่เบอร์สี่หนูอัดคลิป
โอ้
รีวิวควันเขียว
แล้วนะ รีวิวควันเขียวตัวเอง
อัดเลย
อัดเลย
รี
ได้กินไก่แน่ตายเนี่ย
รีวิวควันเขียว
เย้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเจอเบอร์สี่หิ้วนะ
เบอร์สี่ต้องแบกเรา
จะหิ้วทิ้งเออ
แล้วถ้ากินไก่เราจะให้ช่องไปดู <laughs> ช่องที่ไม่มีคลิป
ดูแล้วจะมีควันเขียวเว้ยไก่ไก่ไม่มีเลย
มีแต่รีวิวควันเขียว
แต่อัดมา <laughs> ควันเขียว ไอ้ไอ้ตอนกินไก่ไม่ได้อัด
ไม่ตอนอ่านอะกินไก่กับคนอื่น <laughs> กินไก่กับตี้ตัวเองไม่อ่านเลยนะ
ไอ้ทีมเมื่อกี้ยิงแม่น
ไม่มีคนเนาะ
ไอ้ทีมเมื่อกี้ยิงแม่นที่หายอ่ะ
อืม ทำไมวันนี้คนเก่งเยอะจัง
ถ้ามันยิงทะลุ
ก็มัน
กำแพงเลยอ่ะ
เพิ่งเปิด แมปใหม่คนก็แห่มาเล่นไง
มันยิงทะลุกำแพงเลยอ่ะ
อืม อืม
หรือว่า หรือว่าแรงพวกเราวะ
มันอยู่ตรง เนี่ยมันอยู่ในกำ มันเห็นผมได้ไงอ่ะอยู่ตรงกำแพงอ่ะมันยิงทะลุกำแพงเลยตาย
มันมีบั๊กไหมอะ หรือมันมีโปร
มี มีทั้งโปรทั้งอะไร <laughs> แล้วแต่
โอ้ยโทรศัพท์ก็มี
มีหมดอะ
โอ้โหน่ากลัว
น่าจะโปรเลย น่าจะโปรเลย มันใช่เลยไงอ่ะมันอยู่ มันเกินไป อยู่
เกิน
อยู่ในบ้านนั้นยิงโดนอีกโอ้
มีคน ตรงนู้นมีคน
Enemies ahead!
มันนั่งยิง
คนสามเลยเว้ย
อุ้ย น้ำระวัง
ยิงนอกแล้ว
วิ่งขึ้นไป
ไหนอยู่ไหน
แต่ละตัวหนึ่ง
รอก่อนรอก่อน
น้ำลวก แล้ว
รอก่อนรอก่อน
ออกก่อนน้ำก็หายตก <laughs> น้ำขี้เกียจฟาร์ม
เจ็ด กระหายศพ เฮ้ยข้างล่างหนึ่ง
เดินน้ำไปก่อนไหนไหนมีคนหนักกว่าน้ำอีกยิงไกลด้วย
Marked a location.
อ๋อตายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวโมโหยิงลมก็ได้
อ๋อไกลๆเอานะอย่าเพิ่งไปปะทะนะ
เก็บ
มันยังไม่มามันกำลังฟาร์มอยู่ มันยังไม่มา แล้วฟันเต็มกระเป๋าที่มาปะทะเรา
นี่ไงลงอุโมงค์นี้ลงได้เนี่ยมีธง
ไหน
เรามีระเบิด
เราอยู่นอกวงร้อย พี่ปาเรา น้ำจะได้หัดแอบ
มาแล้วระวังนะอย่า Let's go
Let's go อุ้ยละลายตรงนี้แหละ วงมันพาเข้าวงไหมเนี่ยหรือไงเนี่ย ไอ้พวกพี่วิ่งไวจังไป up skill วิ่งมากันแล้ว มีคาเด้อไปเอาคาไหม
I got supplies.
อยู่ในอุโมงค์นะคะคา อันนี้ทางขึ้นแล้วอ่ะ
ไม่มีระเบิดแล้ว
มี
มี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 
แต่น้ำปลาให้น้ำปลาละ
เลย
ลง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 
ปาแล้ว
เดี๋ยวเจอสโม
เออ
กระเบิดได้
เข้าวงกันไหม ทำไมยิ่งอยู่ยิ่งไกลวงละเราเนี่ยสโมกระเบิดได้ด้วยเหรอเอาซะ
เคยเห็นป่ะ สโมกระเบิดได้
ทำไมอ่ะ
จะบอกอะไรระเบิดได้
อันมันของน้ำ
อืม
เฮ้ย
ไม่มีคน
โอ้ย
สวยพี่สวย เย่
เหี้ย
มีอีกตัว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 
เฮ้ย
น้ำผู้ไม่ถือปืน น้ำช่วยละ น้ำละไม่ทัน มาขึ้นมาก็เจอคนละ วงอีก100 กว่าเมตรเด้อ
มันไม่ตายนะดูหน่อย
เข้าวง
เฮ้ยหนึ่ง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 
หวันเลยพี่หวัน
ของนี่ ตกใจ ตก
เอาเลยเข้าวงกันเถอะ
ปะ
ไปเข้าวงเข้าวงเข้าวง
120 เมตร น้ำจะไม่ถือปืนแล้วเดี๋ยวน้ำลั่นอีก
ลงมังเลย
ไม่ถือปืนนะแต่วิ่งก่อนเพื่อนนะ วิ่งไปรับปืน วิ่งไปรับกระสุน
มีไหม
ไม่เห็น แพงไหมตรงไหนแพง โอ้ยมีคนยิงกันอยู่อยากไปดูเฉยๆไหม
ไหนไหน
ไปดูทิศเฉยๆทิศเฉยๆ
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Enemies Enemies ahead!
เฮ้ยนู่นๆเดี๋ยวน้ำมาให้ไกลๆ ถังอยู่ถังคนอยู่แถวนี้ เขายิงกับใครไม่รู้ นะค่ะ
Enemies ahead!
น้ำยิงไม่ได้นะมีแต่ red dot อะที่น้ำ mark นี่คนเลยอะ
Enemies ahead!
มันไม่มี scope ยิงเลยยิงเลย อ๋อ
เฮ้ยโดนนะโดนโดนโดนว่ะ
สวยสวย แต่มันมีหลายตัวนะ2-3 ตัวเนี่ย
โอ้
โอ้ใครยิงมา
แม่นว่ะ
มันยิงกลับเหรอ
กินกลับไปเลยโดนผมเลย
นะ
โอ้
อันเนี้ยสองสรุป
ตัวแตกเลย
แล้วพี่ใส่อะไรอยู่นะ
เรามีสองอันหนึ่ง
ผมแตกว่ะ
สองก็ยังไม่ไหว ไป
เราต้องไปตรงไหน
Watch out!
ไปตรงนี้ว่ะ ไปใกล้มันนะ
ไปนี่เราจะไปใช่ไหมน้ำวิ่งก่อนละ น้ำผู้ไม่ถือปืนดีกว่าลั่นละง่วงลุงหลุดค่ะ
ไปไปไป
เบอร์ 4หลุดเอ้ยเบอร์ 3เข้ามาอีกดีเพื่อนตายหมดแล้วประมาณ
ไหนวะ ยิงกันยิงกัน
น้ำวิ่งไม่
โบะ
จะลงอุโมงค์อีกไหม กระสุนไอ้นี่ไม่มีแล้วอะ
ลง
ระเบิดไม่มีแล้วตรงนี้เข้าอุโมงค์ได้
Enemies ahead!
แต่ว่าเข้าวงดีกว่านะ
อุ้ยสอง หาไม่เจอ
ยิงกันยับยับเลยข้างหน้า น้ำวิ่งลงไป อ๋อสวยครับสวยครับ
อ๋อ หลังโดมนะ
Watch out!
มีสโมกหนึ่งอะ
แล้วพี่ไม่เข้าวงกันเหรอวงจะบีบแล้วนะ ว้าวสวยครับสวยครับ
กระสุนหมดแล้ว
เฮ้ยกระสุนหมดด้วย
เข้าวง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 
อะไรกันวะ มีกระสุนไหม
มีเป็นกระสุน.45ครับ
หลุดอีกแล้วเนี่ยหลุดบ่อยจังเลยวันนี้
น้ำมีแต่กระสุน
ไปวง
อ้าว
เขียวอ่ะ
บีเดอร์
มาแล้วมาแล้วอ่ะเบอร์สามมาแล้ว
เข้าวงเข้าวงเข้าวงวงบีบแล้วค่ะ
เบอร์สามมีกระสุนไหม เบอร์สามเบอร์สาม
มีคนวิ่งเข้าวงอยู่ตรงนู้นนะ
เบอร์สาม เดี๋ยววะ
สุนเลยสุนเลย
สุนเคียวสุนเคียวอ่ะ
Enemies ahead!
มามามา
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
โอ้
มันไม่ยอมตายวงนะมันคาน
ไปเข้าวงกันเถอะ เข้าวงกันเถอะ
แค่น็อกอ่ะไม่รู้มีเพื่อนไหมนะ
ชี้หน่อยชี้หน่อยชี้หน่อย
ไม่เป็นไรตายแล้วตายแล้วเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน เดี๋ยวตายวง
วงกอ
วงเลย
เอา
ข้างหน้าวงเลย ยิงแขนเป็นชุดเลยค่ะ
อย่านอกอย่านอกนะ
ไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อกอ้อมเขาอยู่อ้อมเขาอยู่อ้อมเขาแล้วอ้อมเขาพี่
อย่านอกนะอย่านอกนะ แต่สองตัวบนเนินเนี่ยตายยังเข้าตายยัง
ใช่ใช่ใช่หนูอ้อมมาฝั่งนี้แล้วไม่ให้มันเห็น
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อยมันอยู่ฝั่งไหน
ชาร์จมาได้ไหม ชาร์จมาได้ชาร์จมาได้มันมีสองตัวเอง
ได้ได้ได้พี่มีกระสุนพี่บอกพี่ไม่มีกระสุนไม่ใช่เหรอ
ใช่
พี่บนนึงอย่าขึ้นไปสูงมันเห็นหัว
มี
นู่นนู่นอยู่ยอดเขานู่นยอดเขานู่น
Enemies ahead!
นั่นน่ะที่น้ำมา
อืม
สองตัวไหมแต่น้ำเห็นตัวเดียวแต่พี่ก็ว่าน่าจะมีสอง นะโผล่หัวมาแล้วมันคานอยู่
อ๋อ
น่าจะติดเนินว่ะ
ติดเนินอ่ะยิงไม่ ได้
Enemies ahead!
ติดเนินใช่ไหมน้ำก็ยิงไม่ได้เหมือนกัน
อืม
บักอ่ะบัก
<laughs> น่าเห็นว่าดินกระจุยอยู่เลยยิงไม่โดนคนดินกระจุย เข้าวงก่อนก็ได้ค่ะถ้าวิ่งหลีกได้หลีกเข้าวงก่อน
หัวมันแบบ
มันก็ไม่ก้าวอ่ะตัวเรายิงอ่ะ
มันอยู่หลังหินหรือเปล่าเนี่ย
ใช่มันยิงเราได้แต่เรายิงมันไม่ได้เลยอ่ะโดนหิน
แบบบั๊กอะ
วิ่งอ้อมลงข้างล่าง เข้าวงไม่ได้มันจะยัง
หัวแม่งจ้องเลยว่ะ
มันจ้องพี่อยู่แล้ว <laughs> น้ำเข้าวงแล้วเดี๋ยวน้ำจะ
มันจ้องรอเลยอะ
เอฟตัวเองกัน
ลองอ้อมไปอีกฝั่ง กี่ตัวคะสองตัวใช่ไหม
มันวิ่งลงมาแล้ววิ่งลงมานะ
น้ำไม่
ไหนไหนตรงไหนครับ บังให้หน่อย
วิ่ง เอ่อ
Marked a location.
หลังหิน
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาไประวังล่างนะ ระวังเข้าก็ตายเลยแล้ว เสียวหลังวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังหินนั่นแหละ
เสียวหลัง
มันวิ่งอ้อมไปทางโดมนู้นทางโดมข้างหลังอ่ะมันอ้อมไปทาง โดม
Enemies ahead!
อืม
เข้าวงมาก่อนนะคะเข้าวงมาก่อน
เสียวหลังวะ นี่นะ
พี่อย่าวิ่งที่โล่งนะมันโล่งมากเลยตรงนี้ แถวนี้มีคนเข้าไปก่อนหน้าเราแล้ว อ่ะมันอยู่หลังเนินส้มๆนั่นแหละอะไรนะ น้ำเห็นตัวอยู่หลังไอ้นี่ส้มๆอ่ะ
Enemies ahead!
ยิงไม่ได้อ่ะมีแค่ลูกซองไม่สามารถ โดนโดนโดนไม่น็อก
ระวังหลังระวังหลัง
ระวังหลังนะเสียวหลังผม
อยู่ฝั่ง ทางตัวนึง
Enemies ahead!
ยิง
ทางเข้า
ยิงเสียวหลังวะ
เอ้ยมันวิ่งแล้ววิ่งลงมันวิ่งลงเนินนะคะพี่ ติดแฟลชได้ใจ ไม่โดนเลยอ่ะโอ้โหยิงกากมากเลยอ่ะ
โอ้โหยิบหาย
โดนนัดเดียวอ่ะไม่ร่วง เฮ้ยไปไหนแล้วอะนอนเนียนอะหลังก้อนหินแน่เลย
เดี๋ยวรอ
หลังนะอยู่หลังเลย
หยิบ นะ
หลังก้อนหินนี่หรอ
หลังของเห็นเลย
Enemies ahead!
ลงไปไม่ได้มันเห็น
เนี่ยหลังก้อนเห็นเนี่ย
Watch out!
อ่ะก้อนนั้นเหรอ
อืม
น้ำเห็นก้อนนี้ คนละก้อนเหรอ เฮ้ยมันอยู่นอกวงอะมันสโมกเข้าวงแล้วแหละเนี่ยสโมกแล้ว
มันวิ่ง
อ๋อ
ไม่เห็นนะมันยิงใครอะ
สู้มันสู้เหรอสู้เหรอ
อ๋ออยู่หลังก้อนหินอยู่หลังก้อนไม้
เฮ้ยมีฝั่งข้างบนด้วยปะ ฝั่งจากในวงอ่ะเห็น ขึ้นแดงๆเมื่อกี้ อืม โอ้
มันวิ่งได้มันวิ่งไปยังอ่ะ
ยังอยู่
โห
โอ้ยมันปาระเบิดใส่น้ำ ก้อนไหนวะจำก้อนหินไม่ได้แล้วก้อนนั้นเปล่า
อยู่ไหน
ปาไม่ถึงเตี้ย
ใช่ก้อนนี้
Watch out!
เผามันเผาดิ ถึงไหม
ไม่เห็นอะ เฮ้ยเดี๋ยวมันวงบีบอะปากินเลือดอะ เฮ้ยมันปาน้ำใช่ พวกพี่ไปดักขอบวงก็ได้ น้ำกินเลือดรอละ มันไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวมันมาเนี่ย
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
หากระสุนก่อน
หรือว่ามันไปแล้ว ยังไม่ไปอ่ะ
ยังมันปาระเบิดน้ำอยู่มันอยู่หลังก้อนหินนั่นแหละปาระเบิดน้ำกินเลือดรอแล้วจ้า
ยังไป เนี่ย
มันก็ไม่ออกอ่ะยอมตายวงแล้วเหรอ
ออกมาก็ตายเงี้ยออกมา
เฮ้ยเลือดมันเยอะนะ
ไงวะ
มันไม่ยอมออกน่าเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว ปั๊มเลือดแข่งกันเอาสิ
เอาดิ
ไปไปไปเข้าวงเลยตายแล้วตายแล้ว
หลัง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 
เข้าวงเลยค่ะตอนนี้ตายแล้ว
บนบ้านนะ บนบ้านนะ
เข้าวงเลยมันตายแล้ว
มีตัวนะมีตัวนะมีตัวมีตัวมีตัวดักอยู่
airdrop มีตัวไหม <laughs> airdrop
บนบ้าน มี
ไอ้
มี
บนบ้าน
ดอกมิด
ตัว
บนบ้าน
Marked a location.
อ๋อพี่เปิด airdrop อยู่โอ้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นไง ตรงบ้านเลยตรงบ้านเลย
บ้าน มันเห็นน้ำด้วย ตายแล้วตายแล้ว
ประตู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 บ้านเลย
โอ้ยตรงนี้โล่งจังพี่เบอร์หนึ่งเราอ้อมทางไหนดี
เดี๋ยว มีสโมกกันไหมเนี่ย
ไม่มี
มันจะไปหินนู้นนะ
มีลูกเดียว
ไม่มีอ่ะ
มีลูกเดียว ไปไหนไปไหนไหน
เฮ้ยมันปาระเบิดแสง
เดี๋ยวรอดูวงก่อนก็ได้ค่ะจะได้หนีถูกว่าต้องหนีไปทางไหน อย่าให้มันยิงโอ้โห
โห วิ่ง
วงอยู่
ไปละ
เข้าบ้าน
ฝั่งนู้น พี่เบอร์หนึ่งอ้อมขึ้นมาแล้ววิ่งตามเขา ตรงนี้ไปได้ไหม
Watch out!
มาทางนี้มาทางผมอะมาทางผม
เอาแค่ ไป
ใช่ใช่กำลังไปทาง
มาทางผมเนี่ย
อุ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โหสามอะ
ปล่อยหนูเลยปล่อยหนูเลย ไม่มีที่แอบ
หลังเหรอหลังเหรอ
ไม่วิ่ง
หลังหรือหน้าตอนนี้
มันยิงจากบ้านนั่นแหละยิงจากบ้านใหญ่นั่นแหละแต่ว่าไม่ต้องมาชุบหรอกมันมาไม่ได้มันดัก
โอเค
ปล่อยเลย มันวิ่งไปเบอร์สามแล้วนะแถวเบอร์สามมันขึ้นไปแล้วเบอร์ สามเบอร์
Enemies ahead!
โอ้โหไม่ได้ปะ
สี่ตรงนั้นอะ อยู่หน้าเบอร์สามสองตัวอยู่หน้าเบอร์สามแถวเบอร์สี่ตัวหนึ่งขึ้นกำลังขึ้นไปตัวหนึ่ง
อะไรวะ
โอ้ลงนะนะ ช่วงอะ
<laughs> แสดงเขาไม่ดักอยู่แถวนี้หมดเลยอะ
เฮ้ย
สวย
ไม่มี
เอ้า
สวย
มีข้างล่างด้วยนะไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียว
ลุงมีแถวที่เบอร์สี่ตายเลยนะ
ตรงศพผมอะตรงศพผมสองตัวเลย
ลุงใกล้ๆนะระวังเบอร์สี่ที่เบอร์สี่ตายใกล้ๆนะหน้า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 ข้าง
มาแล้วหลังมาแล้ว
นั่นไง
หน้าเลย
เราแล้วน่ะ
อือหือ มีหลังวิ่งมาด้วยไง
อ๋อ
เอ้ย
ได้ที่สองจากที่สามโอเค
แปลว่ามันอยู่ครบตี้เลย
ไม่ใช่สอง
อ๋อมันอยู่คนละที่กันเลย
เกือบ
ครบตี้เลย
แสดงว่าเขาอยู่กับที
อยู่กระจายตัว
อือฮึ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ได้อัดคลิปอะอัดคลิปเยอะเยอะช่องไหนได้ไปดูด้วยดูชีวิตผม
เอ๊ะ
ไม่มีพี่หนูอำเลย
<laughs>
หนูอำเลย ไปแล้วไปนอนแล้วเล่นกันไปต่อเลยอ่ะ ดึกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
ไปโปย
ใช้ แยกย้ายไหม
สวัสดีครับแยกย้ายกัน
เยอะเย้ย
หรือว่า